สวัสดีค่ะครูโนรีทักษายุคค่ะ อันนี้คือไพ่ทักษายุคนะ เราจะมาทายดวงรายวันกัน และเราก็จะเรียนรู้คำศัพท์ของวิชาทักษะมหายุคไปพร้อมกันเลยนะ อ่ะดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ครูโนรีก็หยิบมา3ใบ ใบแรกได้พระคาถาอธิษฐาน อธิษฐานคือการตั้งใจมั่นนะคะทำอะไรแล้วเราก็มีเป้าหมายและลงมือทำให้ชัดเจนนะคะ ใบที่2คือวาสนา วาสนาคือบทสรุปลีลาชีวิตแววชีวิตของเรา กรรมดีกรรมชั่วของเรานะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ อันที่3ก็คือวิชา วิชาก็คือความรู้ความสามารถของเรานั่นเอง พอเรามาอ่านประกอบรวมกัน อธิษฐาน วาสนาวิชา ก็ครูโนรีก็ว่าเอ๊ะเราทำคลิปเผยแพร่เป็นความรู้วันละนิดกับครูโนรีดีไหมคะ คอยติดตามครูโนรีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ